เอาไม่ขึ้นเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ ครับ โอ้โห ไหนขอดูนะครับ <laughs> ยกไว้ก่อนครับ ยกไว้ก่อน โอ้โห เอาเรื่องครับ มาอีกแล้วรอบเย็น ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ตะวันตกดินพอดีเลยครับ หวานเจี๊ยบ ฮะ ออกหมดเลย โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย มาอย่างกับดงอะไรเลยเนี่ย โอ้โห ออกไปครึ่งหนึ่งเลยครับ ตอนนี้ได้มาครึ่งเดียว โอ้โห หมานจริงๆ ครับ โอ้โห เอาอีกแล้ว รอบบ่าย รอบเย็นครับ นี่คือรอบเย็น ยามเย็น โอ้โห โอ้ เอาไม่ขึ้นเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ ครับ โอ้โห ไหนขอดูนะครับ เดี๋ยวนะ ยกไว้ก่อนครับ ยกไว้ก่อน โอ้โห เอาเรื่องครับ โบโบจังครับ โบโบจังครับ คนเดิม คนเดิมครับ หมานหมานครับ ไหนครับ ไหนขอยกใหม่ครับ ไปแล้วครับ ยามเย็น โอ้โห บรรยากาศ หัวกระชังเราก็ขึ้น ปลาก็ขึ้นครับ มาแล้วครับ สังขวาส โอ้โห นึกว่านักยกน้ำ โอ้โห
ขึ้นคอ
โอ้โห แล้วตัวไซส์นะ ขาวนวล 3 นิ้วเลยไซส์ โอ้โห ครึ่งถัง